Welcome back to Auto Detailing วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถซีดานยอดนิยมที่ครองใจผู้ใช้มาอย่างยาวนาน และยังคงเป็นตัวเลือกแรกๆของใครหลายคนนั่นก็คือ Honda City รุ่นใหม่ปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆในปีนี้รถรุ่นนี้ถูกออกแบบและพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งคนรุ่นใหม่และครอบครัวยุคปัจจุบันมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดูสปอร์ตหรูหรา ภายในที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี smart feature เครื่องยนต์ที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้น รวมถึงความคุ้มค่าด้านราคาเรามาดูกันครับว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงและน่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda City 2025 มาพร้อมกับการออกแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านหน้าของตัวรถมีการปรับกระจังหน้าให้กว้างและเรียบหรูมากขึ้น พร้อมเส้นโครเมียมที่ขยายเต็มกรอบไฟหน้า ดูสปอร์ตและพรีเมียมไปในเวลาเดียวกัน ไฟหน้าเลดแบบใหม่ทรงเรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ลุคดุดันและโดดเด่นบนท้องถนน กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูบึกบึนขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความสปอร์ตมากกว่าเดิมส่วนด้านข้างของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ความเป็นซีดานที่เรียบง่ายแต่แฝงด้วยเส้นสายคมชัด ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 16 และ 17 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยให้ความรู้สึกหรูหรามีระดับมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมกับไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยขึ้น ตัวกันชนหลังถูกออกแบบให้กว้าง และเสริมด้วย diffuser เล็กๆ ที่ช่วยเพิ่มอารมณ์สปอร์ตโดยรวม เรียกได้ว่าภายนอกของ Honda City 2025 ถือว่ามีความสมดุลระหว่างความหรูหราและความสปอร์ตได้ลงตัวทีเดียว เมื่อมองเข้าไปภายในห้องโดยสาร Honda City 2025 ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบายและการใช้งานจริง วัสดุที่ใช้ภายในถูกยกระดับให้พรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่รองรับสรีระได้ดี เบาะคู่หน้าปรับได้หลายทิศทางเพื่อความสบายของผู้ขับและผู้โดยสาร พื้นที่โดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารตอนหลังได้สบายแม้เป็นการเดินทางไกล คอนโซลหน้ามีการออกแบบใหม่ให้ดูเรียบง่ายทันสมัย หน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด 9 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ที่ทำให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบและควบคุมฟังก์ชันต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนได้ง่ายขึ้นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัลแยกซ้ายขวา เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับทุกที่นั่ง อีกทั้งยังมีช่อง USB และพอร์ตชาร์จไร้สายสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ มาให้อย่างครบครัน ทางด้านระบบความปลอดภัย Honda City 2025 มาพร้อมกับชุดเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านข้าง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนการเหนื่อยล้าขณะขับขี่ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางจะปลอดภัยและอุ่นใจกว่าที่เคย นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองรอบทิศทางและเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในทุกการใช้งาน สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Honda City 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตร VTEC Turbo ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 122 แรงม้าแรงบิด 173 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ถูกปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทำได้ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นหนึ่งในซีดานที่ประหยัดที่สุดในคลาสนี้ นอกจากนั้นยังมีรุ่น Hybrid e:HEV ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 126 แรงม้าที่ตอบสนองการขับขี่ได้ทันใจและช่วยลดการปล่อยไอเสียได้อย่างดีเยี่ยม ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้ง และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกเพื่อปรับตามสไตล์การใช้งานทั้ง Eco Normal และ Sport เรื่องราคาจำหน่าย Honda City 2025 ถูกวางให้อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย โดยราคาของรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 620,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อป e:HEV ที่ราวๆ 890,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับออปชันที่ให้มา ทั้งดีไซน์ใหม่ฟีเจอร์ภายในที่ครบครันสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยม และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดเต็ม โดยรวม